สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกัน3ตัวบนตรงสูตรที่2กันนะคะ ว่าเขาจะไปชนกับสูตรที่1เราลงไปหรือเปล่าหรือ3ตัวบนโต๊ะของเราหรือเปล่านะเรามาขออ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ มาก่อนอื่นขอ บวก4นะคะ บวก4แล้วก็ บวก8บวก3นะคะ ขออภัยค่ะบวก5บวก3นะคะก็เป็น12นะคะท่านผู้ชมเอา2มาวางค่ะ2 3 4 5 6อย่างนี้นะคะ ส่วนตัวนี้นะ นี่บวกกัน2ครั้งก็เอามาวางเป็นเลข2นะคะเสร็จแล้วก็เอา หลัก หมื่นตัวนี้เอามาบวกกับเลข2นี้นะคะ ก็เป็น7นะคะท่านผู้ชม7แล้วก็เป็น9นะคะ ก็เป็นเลข9เอา9มาวางนะคะ9แล้วก็4ค่ะ เป็นแบบนี้นะตัวที่ชนกันก็คือตัวนี้นะคะหลักร้อยบน ของเรางวดแรกนะคะ เป็นแบบนี้ มาดูงวดที่ มาดูหลักสิบกันค่ะ หลักสิบนะคะเอา2นี้นะคะ2นี้มาวางนะ2มาวาง2 3 4 5 6อย่างนี้นะคะ แล้วก็เอา บวก3บวก5บวก5ก็13นะบวก6ก็เป็น19นะคะเอา9มาวางตรงนี้นะคะ ก็มาบวกกับเลข5คงที่นี้นะคะก็เป็น เลข4นะคะท่านผู้ชม เอา4มานะ4มาวางแล้วก็บวก5ก็เป็น9นะคะ ชนกันที่เลข4นะคะ เรามาดู หลักหน่วยกันค่ะ ดูหลักหน่วยนะคะ ก็6 6เป็น2ครั้งนะคะ6บวก6 2ครั้งก็เอามาวางนะคะก็เป็น12นะคะเอา2มาวางค่ะ2 3 4 5 6อย่างนี้นะคะ แล้วก็เอา ตัวเนี้ยก็เป็นเลขคงที่เช่นกันนะคะ มาบวกกันนะคะ3บวก6ก็เป็น9นะเอา9มาวางตรงนี้นะคะ9แล้วก็เป็น13นะคะ แล้วก็เอา12ตัวนี้มาวางที่เลข6นี้นะคะท่านผู้ชม ก็เป็น8นะคะ8บวก3ก็เป็น1นะคะท่านผู้ชมเอาเลข1มาวางตรงนี้นะคะ1แล้วก็6นะคะ มาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็เข้าที่ตัวนี้นะคะ จับมาวาง งวดแรกนะ เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเขาชนกัน ที่ตัวเดียวก็มีแค่ชุดเดียวเองนะคะท่านผู้ชม มาดูงวดที่2กันค่ะ เป็นแบบนี้นะคะเอา7มาบวก8 15บวก3ก็เป็น8ใช่ไหมคะ8ลงมาเพิ่มแต้มเป็นแบบนี้นะแล้วก็โซนที่จะมาบวกเลขรหัสตัวนี้นะคะเลขรหัสลับตัวนี้ก็เอา1ตัวนี้มาบวกเลข8นี้นะคะท่านผู้ชมนะมาบวกเลข8นี้แล้วก็เสร็จแล้วบวก5แต้มนะคะบวก5แต้มก็ เข้าที่ตัวนี้หลักร้อยบนนะคะ เป็นแบบนี้นะ มาอธิบายนะคะจากเลข3นี้เอามาบวกตรงนี้ลงมาตรงนี้นะคะแล้วก็จาก3บวก9ก็เป็น8นะ8บวก อะไรนะ8บวก1 8บวก3ก็เป็น1นะคะ1บวก4ก็เป็น5นะคะเอา5มาบวกกับเลขคงที่นี้นะคะก็เป็น0 0แล้วก็5นะคะก็เข้าที่ตัวนี้นะ มาดูหลักหน่วยกันค่ะ หลักหน่วยมาอธิบายสักนิดนะ4 4บวก4ก็เป็น8นะคะ8เอามาวางตรงนี้7 8 9 0 1นะคะจากเอารหัสคงที่มาวางเสร็จแล้วแล้วก็บวก4บวก1ก็เป็น5มาวางตรงนี้นะคะจากนี้ก็บวกกัน3ครั้งมาวางเป็นเลข1นะคะ6กับ1ก็เป็น7นะ5กับ4ก็เป็น9นะคะ9บวก7ก็เป็น16นะคะเอา6มาวางแล้วก็เพิ่มแต้มอย่างนี้นะคะก็เข้าที่ตัวนี้นะ ลองมาจับคู่ดู เป็นแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้ มาดูงวดที่จะออกกันค่ะ เอาหลักร้อยบนนะคะ5บวก3เป็น8นะบวก9เป็น7นะคะเอา7มานะคะ7 8 9 0 1นะคะจากนี้เอามาบวกกันก็เป็นเลข6นะคะแล้วก็จากเอา6เอา3เนี่ยมาบวก6ก็เป็น9นะ9เพิ่ม5แต้มก็เป็นแบบนี้นะคะงวดนี้คิดว่ายังจะมีเลข9หรือเปล่านะอันนี้จะเป็นหลักร้อยนะคะสูตรของเราที่ลงไปนั้นกับสูตรนี้ไม่เหมือนกันนะคะมาดูหลักสิบกันค่ะ มาอธิบายนะคะเอา4นี่มาลงมานะคะก็3 4 5 6 7 8 9นะคะจากนี้ก็3บวก1บวก1บวก9ก็เป็น4นะคะก็มาวางที่เลขคงที่นี้นะคะก็เป็น9นะคะ ความจริงเอา9ต้องวางก่อนนะคะก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะ9วางแล้วก็บวก5ก็เป็น4นะคะก็เลยก็ความจริงเหมือนกันนะคะก็ชนกันที่เลขตัวนี้นะ นะ แต่ตัวนี้เขาไปชนกับเลขดับนะท่านผู้ชมไม่แน่ใจว่าดับไม่อยู่หรือดับเอาอยู่หรือเปล่านะคะแต่ไม่ตรงกับสูตรอะไรนะสูตร3ตัวบนโต๊ะของเรานะคะเรามาดูหลักหน่วยกันค่ะ มาเป็นแบบนี้นะคะเอา9เอา4นะคะเอา6เป็นตัวนี้นะคะ ไม่ใช่6เป็นเลข1ค่ะ พี่ช้างเอามาจับคู่เสร็จแล้วนะจับคู่เสร็จแล้วส่วนตัวนี้พี่ช้างเอาตัวหลักร้อยอันนี้เอาตัว หลักร้อยของสูตร3ตัวบนตรงของเราสูตรอีกสูตรหนึ่งเอาหลักร้อยนี่ลองมาจับอะไรนะลองมาจับหลัก10อันนี้นะคะลองมาจับหลัก10อันนี้ก็เป็นอะไรนะ อย่างนี้นะคะ หรือว่าเอาเลข8นั้นมาวางอีกแล้วก็8 4 1อย่างนี้ก็แล้วแต่ท่านนะลองจับดูนะคะจับสลับสูตรกันดูนะคะเอา8 4 1อย่างนี้นะคะ ก็อย่างนี้ค่ะ อันนี้คือตัวแถมนะแล้วแต่ท่านจะเอาไม่เอาก็แล้วแต่นะส่วนตัวอันนี้คือหลักร้อยไอ้หลักหน่วยของเราจะเป็นเลข1กับเลข2ใช่ไหมคะแต่นี้เขาก็มีเลข1เช่นกันนะคะมีเลข1เช่นกัน แต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะมาเลข1หรือเลข2นะคะ มีประมาณนี้นะส่วนตัวอันนี้ก็เด่นตัวนี้นะคะ แล้วก็ อย่าลืมตัวนี้ค่ะท่านผู้ชมถ้าว่าไม่อยากเอาแบบนี้ท่านผู้ชมก็อย่าลืมตัวนี้ด้วยนะตัวนี้ก็น่าสนใจนะคะที่ว่าเลขดับเหลือเลขเด่นของเราเหลือเท่านี้นะกลัวเขามาแบบนี้ด้วยนะคะกลัวเขามาแบบนี้ด้วยก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะต้องระวังนิดหนึ่งนะแล้วก็ ส่วนตัวที่3ตัวบนโต๊ะของเราก็ถ้าสมมุติว่าเขาเด่นศูนย์จริงๆนะก็น่าจะเป็นแบบนี้นะคะถ้าสมมติเขาเด่นศูนย์จริงๆนะคะก็แบบนี้นะส่วน 3ตัวบนตรงของเราอีกชุดก็เห็นไหมคะก็มาตรงกับตัวนี้นะคะก็พี่ช้างคิดว่าถ้าไม่มาสูตรนี้ก็มาสูตรนี้นะคะสองสูตรนี้มันมีชนกันบ้างแล้วนะคะหรือว่าอาจจะมาสูตรนี้นะคะหรืออันนี้ก็เป็นของแถมตรงๆนะคะหากว่าท่านอยากใส่ก็ใส่นะไม่อยากใส่ก็แล้วแต่นะคะมีประมาณนี้แหละค่ะที่พี่ช้างอยากพูดไปก็แค่2-3อันนี้นะคะก็ลองเอาหยิบใส่ดูนะคะก็ขอให้ถูกขอให้เฮงขอให้รวยกันทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาวางเลขวิ่งให้นะคะ สวัสดีค่ะ